สวัสดีครับเรากลับมาเจอกันอีกรอบนะครับ <laughs> ก็คลิปนี้นะก็จะมาเล่าเกี่ยวกับการ บูชาพระ ให้ถูกวิธีนะผมแล้วก็ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้ทำคลิปมานานเลยหายไปน่าจะหลายเดือนเลยนะส่วนใหญ่จะทำแต่คลิปป้าลุงนั่นเลยช่วงหลังมาไม่ค่อยได้ทำนะไม่มีเวลา นะก็น่าจะประมาณสักสี่เดือนห้าเดือนเนาะ ซึ่งผมก็จะมาบอกเลยว่า ใครที่บูชาพระหนึ่งห้านะ ก็ถ้าเราศรัทธาจริงนะครับศรัทธาจริง นะเราก็จะได้สิ่งตามที่เราขอนะครับผมนะ ซึ่ง ผมก็จะมาเล่าให้ฟังก็คือจะมาให้ดูหลักฐานนะครับตามที่ได้เกริ่นไว้ในคลิปก่อน <laughs> เกี่ยวกับหลักฐานนะ ซึ่งหลักฐานก็คือนี่ครับผม อ่ะผมให้ดูนะ นี่นะครับ อ่าเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่นะ มัน มันเป็นเงินไม่เยอะนะไม่เยอะ ครับก็ประมาณหกหมื่น ประมาณหกหมื่นนะมีทั้งแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบ นี่เป็นเงินเก็บที่ผมตั้งแต่ผมบูชาแล้วผมไปตามที่ผมเล่าให้ฟังก็คือว่าผมอธิษฐาน คือตอนนั้นตกงานเนาะ ก็อธิษฐานก็ ช่วงตกงานถูกหวยก็หลายงวดอยู่แล้วก็ได้ถูกงวดถูกรางวัลใหญ่ทีหนึ่งนะครับได้ก็เลยถูกไอ้ อ่าร้อยคูณร้อยใช่ไหมได้หกหมื่น เออได้อันนั้นก็คือรอดรอดไปนะรอดช่วยชีวิตได้หน่อยหนึ่งมันนั้นตกงานอยู่ แล้วที่ผมเล่าก็คือว่าเออผมได้อธิษฐานขอว่าให้ได้ลงให้ได้งานเนี่ย ซึ่ง ตอนที่ผมเล่าก็คือ ได้งานแบบงงๆทีแรกก็ไปสมัคร แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าคนเต็มไม่รับแล้วผมก็เลยออกมากลับมาบ้านอธิษฐาน ขอให้ได้งานสักทีก็อยากจะได้งานแบบนี้เหลือเกินมันมันแบบเออน่าจะเหมาะกับผมอะไรประมาณนี้ ซึ่งสองวันถัดมานะครับก็ ผู้จัดการเขาก็โทรกลับมาตามให้ไปทำงาน ซึ่งเหตุผลก็คือผมก็ถามว่าทำไมบอกไอ้คนเก่าอยู่ๆก็ออกไปเฉยเลยด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบ คนขาดพอดีผมก็เลยเข้าทำงาน นี่ก็ทำมาได้ประมาณสักปีกว่า นะครับ ก็คือเนี่ยแล้ว ที่ผมอาราธนาทุกวันเลยก็คือ อขอให้ได้มีทุน มีทุนสักก้อนเอามาทำนู่นทำนี่เอามาใช้จ่ายอะไรเงี้ย สิ่งที่ผมได้นะครับเราทำงานตั้งใจทำงานแบบเนี่ย นี่นะ <laughs> นะครับ บางทีบางทีท่านอาจจะหาผมอยู่ผมไม่ได้โชว์ผมที่ผมให้ดูคือว่า คือถ้าเราบูชาถูกวิธีแล้วเราก็ตั้งอธิษฐานดีๆนะเป็นคนดีอะไรเงี้ย เราจะได้มีเงินมีกินมีใช้มีงานดีทำ ไม่เรียกไม่ตกทุกข์ได้ยากนะ ซึ่งผมเองก็ปฏิบัติตาม ทุกอย่างนะเกี่ยวกับการบูชาอะไรเงี้ย ซึ่ง อันเนี้ยประมาณหกหมื่นนะเพื่อนๆมันยังมีไอ้ที่ผม แต่งคอมแต่งรถไปอีกรวมๆเกือบสองแสน <laughs> นะครับ เนี่ยคือ ผมยังเนี่ยผมยังคิดว่าเนี่ยโอ้เราอธิษฐานเนี่ยหลวงปู่ช่วยเราให้เราได้งานดีๆมาจนเรามีแบบนี้มีกินมีใช้ไม่ขาดมือเห็นไหมครับ คือถ้าเราบูชาถูกนะมันก็จะเป็นแบบนี้ มันต้องมันไม่อยู่เขาเรียกอะไรอย่างที่ผมเคยบอกนะมันไม่ได้อยู่ที่พระร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ที่เราด้วย มันอยู่ที่เราว่าเราทำดีเป็นคนดีหรือเปล่า ซึ่งในความคนความดีของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะบางคนทำดีอย่างนี้แต่ไปอาจจะเป็นร้ายอย่างอื่น นะมันต้องเขาเรียกต้องเดินสายกลางนะ ไม่ดีเกิน <laughs> ไม่เลวเกินอะไรประมาณนี้ก็กลางๆไปมันก็จะได้มีกินมีใช้แล้วแต่อาราธนาทุกวันผมก็จะขอเนี่ยขอให้ได้เงินก้อนขอให้มีทุน แล้วดูหลวงปู่ท่านประทานให้ผม <laughs> นะครับคือ มันก็จริงนะคือเราอธิษฐานหลวงปู่ท่านก็ให้นะ นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่า เขาอาจจะแบบ ยังไงคือไม่ให้เราเสียทรัพย์ เลยทำให้เรามีเงินเก็บแบบนี้ นะไม่ให้เราเสียทรัพย์เสียนู่นเสียนี่บางคนอาจจะได้เงินมาเยอะจริงแต่ว่าก็มี มันมีรอยรั่วไหมต้องจ่ายนู่นค่านู่นค่านี่อะไรไปสารพัดมันก็เลยไม่ค่อยเหลือ นะครับ เนี่ยคือถ้าเกิดผมไม่รวมที่ผมไปแต่งคอมไปประมาณเจ็ดหมื่นนะแต่งรถไปอีกประมาณ น่าจะประมาณเท่าไหร่แปดหมื่นเกือบแปดหมื่นแต่งรถไปแสนกว่านะแสนกว่า ประมาณแสนสี่แสนห้าแต่งรถเปลี่ยนเธอเปลี่ยนอินเตอร์ลงล้อทำเครื่องทำโอ้โหสารพัด <laughs> เยอะเยอะ นะครับมันก็น่าจะเกือบสองแสนนะในในระยะเวลาแค่ปีกว่านะแค่ปีกว่า นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านไหนที่ ยังลังเลเกี่ยวกับพระปีสิบห้า ผมบอกเลยผมบูชาพระเนี่ยมาจากหลวงสมศักดิ์ผมก็เวียนใช้มาทุกองค์ แต่สุดท้ายก็มาจบที่พระ ที่ผมชอบนั่นคือหลังสังพักนี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูนะชอบองค์นี้นะครับยังไงก็ต้องจบจบที่นี่เพราะว่ามันเป็นพระของผมนะครับผมใช้องค์อื่นมาก็ชั่วคราวแล้วก็ใช้เดือนนึงก็วนกลับมาองค์นี้ องค์นี้เดือนองค์นี้สิบวันองค์นี้อะไรแล้วแต่ความชอบแล้วแต่แต่ละวันมันนะบางวันก็เห็นอยากใช้องค์นี้ก็เออเปลี่ยนเลยอะไรประมาณนี้เนาะแต่สุดท้ายก็วนเวียนมาอยู่เนี้ยที่ผมมีอยู่เนี่ยที่ได้มาจากหลวงปู่ศักดิ์ ในพระชุดที่ผมแบ่งให้เพื่อนๆหลายท่านที่ที่ทักมาหาผมนะแบ่งให้ผมผมก็แบ่งให้ไปหลายองค์นะตะกรุดทองคำอะไรเงี้ยแบ่งมาถูกๆนะซึ่งในตอนนั้นมันก็ยังไม่แพงเท่าไหร่เนาะก็ไม่ถึงหมื่นหรอกแต่สมัยนี้น่าจะหมื่นกว่าแหละ <laughs> นะก็ดินเขาก็ได้พระของดีไปแล้วก็ตะกรุดทองคำด้วยก็เขาเก็บไว้อนาคตสดใสอยู่แล้วครับผมนะอนาคตสดใส นะครับ ก็เนี่ยถ้าใครที่ยังไม่เชื่อมั่นนะก็ไม่เป็นไรนะผมนะแต่ถ้าใครเชื่อมั่นแบบผมเนี่ยเนี่ยท่านก็จะได้แบบเนี้ย นะแบบเนี้ยอ่ะให้ถูกอีก <laughs> เฮ้ยผมจะโดนปล้นไหมเนี่ย <laughs> โชว์ใหม่เกิน นะครับท่านก็จะได้แบบนี้นะมันก็จะมีกินมีใช้เนาะเราถ้าเราบูชาดีๆนะเราไม่ไป ไม่ไปร้ายไม่ไปอะไรเงี้ยเราก็จะมีกินมีใช้เรื่อยๆนี่ยังไม่รวมเหรียญอีกหลายพันน่าจะเป็นหมื่นอะเหรียญ <laughs> นะเนี่ยเหรียญกอง <laughs> นะเป็นทั้งถังเลยที่ผมเก็บไว้นะเกี่ยวกับงานนะครับ มันก็ ที่จริงผมเองก็ไม่ได้ค่อยนั่นนะไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจอะไรมากก็ทำงานอย่างเดียวนะ ทำงานเสร็จบางทีตังนับตังเคลียร์ตังเคลียร์อะไรเสร็จแล้วก็เอาตังมากองกองเมียผมก็เป็นคนมานั่งนับนะนั่งมัดไว้ผมก็เออเอามาหาสายลงสายรัดมาใส่อะไรมานี้ นับไปนับมาเอ้าเฮ้ยมันเยอะนี่หว่านะครับไปรวมกับที่แต่งรถแต่งคอมไปอีกโอ้ สองแสนกว่านะ ครับนี่ก็หกหมื่นแล้วเนี่ย หกหกหมื่นกว่าเนี่ย เหรียญอีกประมาณ เจ็ดแปดพันเหรียญ นะครับแล้วถ้าอ่างั้นเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนิดนึง การบูชานะ เรา ง่ายคือถ้าเกิดถือศีลห้าได้ดีแล้วผมนะถือศีลห้าเลยก็ดี แต่ว่ามันยากศีลห้ามันยากมาก อย่างผมเนี่ยผมเป็นคนบอกเลยว่า ใครแรงมาผมแรงไปนะใครดีมาผมดีด้วยใครพูดเพราะผมพูดเพราะ ใครเหี้ยมาผมก็เหี้ยตอบ อันนี้เรื่องจริงนะคือผมก็เป็นพูดง่ายคือปาก ปากผมก็ร้ายแหละใครร้ายมาผมก็ร้ายกลับอะไรประมาณนี้เนาะก็จะด่าคนค่อนข้างจะเก่งนะผม ก็เลยมันเป็นศีลข้อแบบว่าเออมันคงไม่ถึงศีลห้าหรอก แต่ขอศีลสามก็พอนะครับศีลสามก็พอ นะครับผมบอกเลยนะผมใช้ขุนแผนนะครับเวลาผมไปส่งของตามบ้านเงี้ย มันมีนะมันมีที่แบบว่า มันขุนแผนก็เรื่องเด่นเรื่องเสน่ห์แล้วเนาะเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว มันมีนะที่เขาแบบพยายามจะ เอ่ออย่างเงี้ยเอ่อจะอ่อยๆอะไรเงี้ย นะส่งสายตายิ้มยิ้มหวานๆอะไรเงี้ยนะผมก็ นะเราก็เอออดใจเรา พยายามเป็นคนดีของครอบครัวนะไม่ผิดไม่ผิดอะไรเงี้ยมันก็เป็นศีลข้อหนึ่ง อันนี้ก็เป็นข้อที่ผมถือปฏิบัติมาตลอดนะ แล้วก็ ไม่กินเหล้านะ ไม่กินเหล้าแต่ถ้าบางวันแบบนั้นเราต้องกินเพื่อ เพื่อกระตุ้น ของร่างกายก็กินบ้างกินพอเป็นกระแส แต่ไม่ได้กินแบบทุกวันกินทุกอาทิตย์เลยไม่ใช่ สองสามเดือนเออสักเป๊กหนึ่งเลยเพื่อเป็นกระแสให้ร่างกายมันเออได้รับรู้ว่าเออเรากินเพื่อเป็นยานะสักเป๊กหนึ่งอะไรประมาณนี้ แต่ไม่ได้กินแบบโอ้โหกินทุกวันวันละขวดไม่ใช่นะ และสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ทำเลยนะสิ่งที่ผมที่ผมปฏิบัติมาตลอดเลยคือไม่ลอดราวตากผ้าไม่ว่าจะมีผ้าหรือไม่มี อันไหนที่ดูแล้วเป็นราวตากผ้า ผมจะไม่ลอดเลยนะ แต่บางทีผมไปส่งของเนี่ย บางห้องเนี่ยเขาแขวนอะไรเต็มหมดเลยมีเชือกลงยางนะผม ไม่สนใจผมโยนเข้าไปเลย ผมไม่เดินเข้าไม่เดินอะไรนะ มันเป็นเคล็ดของผมที่ผมปฏิบัติตลอดนะ ก็คือ เราไม่เข้าไปเราโยนเข้าไปเลยนะครับแต่ว่าเราก็โยนแบบไม่ได้โยนแบบ แบบโยนแบบไม่อะไรมันคล้ายๆแบบสไลด์ไปเออวางสไลด์ไม่ให้พัสดุมันเสียหายเนาะแต่เราไม่รอดนะครับไม่รอด เพราะว่า ผมเคยครั้งหนึ่งผมเคยลืมตัวแล้วรอดไป โอ้รู้สึกว่าเอ้ยทำไมวันนั้นทำไมมันใช้ชีวิตยากเนี่ยวะมันเจอแต่เรื่อง นะมันเจอแต่เรื่องเอ้ยเดี๋ยวนู่นปัญหานู่นนี่นี่มา มันก็แบบเอ้ยมันแปลกนะรู้สึกแปลกใจ สุดท้ายก็ต้องมาเขาเรียกอะไรไหว้ครู อ่าวิธีไหว้ครูก็คือว่าธูปห้าดอกใส่พานตังยี่สิบเอ็ดบาท อ่าพวกหมากหมากพลูอะไรพวกเนี้ยมาขอเข้ามาไหว้ครูนะเราไหว้ที่บ้านก็ได้นะ แล้วก็ไหว้ครูธูปห้าดอกจุดแล้วก็อธิบาย อธิษฐานบูชาหลวงพ่อทิมแล้วก็นะขอเข้ามาอะไรเงี้ยเออมันก็เหมือนกับได้พลังกลับมาใหม่นะใช้ชีวิตง่ายง่ายเรียบง่ายไม่เจออะไรยากอะไรเงี้ย แต่ผมตอนเวลาผมทำงานผมจะจะใช้เนื้อเหลืองนะตอนนี้นะก็เพราะว่าวันหนึ่งผมต้องคุยกับลูกค้า เป็นร้อยคน ต้องใช้แบบต้องเด่นทางเจรจาหน่อยเนาะก็เนื้อเหลืองมันจะเด่นทางด้านเจรจา ก็จะคุยง่ายนิดนึงนะส่งของง่ายพูดง่ายคือส่งของง่ายทำให้งานราบรื่นเลยไม่ติดขัด แต่บางครั้งไปเจอดวงเขาแรงอะไรเงี้ยไปเจอคนแรงก็มีเหมือนกันก็อาจจะมี ขึ้นเสียงกันบ้างแต่เราก็คุมอารมณ์ได้ดีนะเราก็เรื่องก็ผ่านไปจบไปด้วยดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นรุนแรงเนาะ ก็นี่ก็เป็นเป็นวิธีของที่ผมปฏิบัติมาเกี่ยวกับการ บูชา นะครับ คือคนที่ยังไม่เชื่อมั่นอ่ะท่านต้องอย่างผมเนี่ยคือผมเชื่อมั่นเพราะอะไรรู้ป่ะเมื่อก่อนผมก็เหมือนหลายท่านที่เข้ามาใหม่ ผมก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อเอ๊ะมันยังไงมันแปลกเพราะเราเมื่อก่อนศึกษาเราจะไปเจอกับพวกสิบเจ็ดถ้าเยอะใช่ไหมนิทานของสิบเจ็ดถ้าเยอะเราก็ไม่ไม่มั่นใจไงเฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยจนผมอธิษฐานแล้วจะได้มาเจอลุง ได้มาบูชามาใช้เฮ้ยมัน มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอ่ะ มันแปลกใจเรื่องบังเอิญแล้วเราไม่เคยเจอมันเจอมาตลอด นะผมก็เลยลองบูชาอีกสักองค์หนึ่งเอ้าเจออีก นะช่วงช่วงที่ผมเคยเล่าให้ฟังที่ว่าถูกหวยโอ้โหปีนถูกหวยตั้งเป็นว่าเล่นเลยเออนั่นแหละที่ว่า เพราะว่าช่วงนั้นเวลาผมขอผมจะขอแต่ โชคลาภขอโชคลาภมันก็ได้อย่างนั้นจริงๆนะครับ นะผมก็เลยเนี่ยตัดใจว่าเออทำคลิปช่วยลุงเผยแพร่ดีกว่าเผยแพร่ความรู้ให้เพื่อนๆเผื่อที่ ให้หลายคนได้ลองใช้กันดูก็จะได้เออ บารมีบูทิมได้เผยแพร่อย่างเงี้ยเนาะเอออธิษฐานอย่างนั้น แต่พอหลังๆมาผมได้งานเนี่ยผมก็อธิษฐานขอให้มีเงินก้อน แล้วก็ได้จริงๆเนี่ยครับ เนี่ยเพื่อนๆดูดิ ได้จริงๆมันเป็นเงินไม่เยอะนะแต่ผมทำงานมาทั้งชีวิต ผมยังไม่เคยมีเงินเก็บขนาดนี้เลย <laughs> ไม่มีจริงนะไม่เคยมี นะไม่เคยมีเงินเก็บเยอะขนาดนี้มาก่อนนะ นะมันเป็นอะไรที่แบบ มันก็เป็นความเชื่อนะความเชื่อไม่ต้องเชื่อผมนะมันต้องลองนะ หลายท่านนะผมที่บูชาไปแล้วนะแล้วก็ บูชาแบบจริงใจนะแบบว่าศรัทธาจริง หลายท่านที่แบบโอ้โหมาไปค้าขายดีกลับมา มามาขอบูชาแบ่งลุงไปอีกโอ้อีกเยอะแยะมีมีเยอะบางคนทักหาผมเนี่ยผมไม่มีเวลาไปตอบว่าบางทีก็ทักมาโอ้เจอเจอเรื่อง อ่าเรื่องแปลกๆเรื่องที่แบบปาฏิหาริย์อะไรมากมาย นะครับมี ส่วนคนที่ไม่เจออะไรเงี้ยก็อาจจะมีแต่ให้เชื่อผมนะให้ท่าน อาราธนา ไปเถอะเชื่อผมเลย วันหนึ่งนะถ้าเกิด ท่านแคล้วคลาดไปขึ้นมานะแล้วท่านจะเหมือนผมท่านจะเป็นเหมือนผมเลยนะผมพูดเรื่องผมลุกเลยไหม นะคือ ดวงท่านอาจจะดีนะดวงท่านอาจจะอยู่สูงอยู่แล้วไหมพอไปเจอเรื่องที่แบบว่ามันอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่เป็นไรแต่ถ้าวันไหนท่านเกิด อ่าอย่าไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ได้นะมันเจออุบัติเหตุหนักๆแต่ท่านแคล้วคลาดมาได้ ผมบอกเลยว่าเนี่ยท่านจะเชื่อเลยท่านจะคุกเข่าพนมมือเชื่อขอบคุณหลวงปู่ถ้าท่านช่วยให้รอดมาผมเจอมาอย่างเงี้ย ผมถึงกล้าพูด นะผมเจอมาอย่างเงี้ยผมถึงกล้าพูดว่าโอ้โหมันปาฏิหาริย์จริงๆอ่ะมันรอดมาได้ นะที่จริงมันมันมีเรื่องที่ผมอยากจะเล่าแต่ว่า มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะไม่เล่าดีกว่าเราผ่านจนมาละ ปล่อยให้เป็นเรื่องของอดีตไปแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยทำไมผมถึงเชื่อถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ทำไมผมถึงศรัทธามาก เนี่ยเกี่ยวกับพระหลวงปู่ทิมเนี่ยเกี่ยวกับขุนแผนเนี่ยผมถึงเนี่ยที่ผมเจอแบบนี้ไง ผมถึงกล้าเออแต่เมื่อก่อนผมเชื่อแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมพอมาเจอเข้ากับตัวเองเจออะไรเงี้ยผมถึงเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพอเราอธิษฐานทุกวันอาราธนาขึ้นคอแล้วก็ผมก็ขอขอให้มีเงินก้อนมีเงินใช้อะไรเงี้ย มันก็ได้ตามที่ขอนะผมนะเพียงแต่รูปแบบมันอาจจะไม่ไม่ได้ได้มาจากการ ถูกลอตเตอรี่ถูกหวยอะไรเงี้ยใช่ไหม คือถ้าเราขอมาเงี้ยมันก็ได้มาอีกรูปแบบนึงซึ่งเกี่ยวกับการทำงานเราได้งานดีอะไรเงี้ยถูกไหม อ่า นี่ที่ผมได้มาเงี้ย เพราะว่าเนี่ยผมว่าอธิษฐานลุงที่หลวงปู่ท่านช่วยให้ผมได้งานดีๆมาใช่ไหมจนผมมีเงินแต่งลงแต่งรถแต่งคอม เพื่อนๆสังเกตคลิปทุกวันนี้ที่ผมทำนะเป็น สี่ เค หมดนะ คอมมันต้องอย่างน้อยก็หนึ่งแสนนะแต่ง นะผมก็แต่งเรื่อยๆนี่ก็แสนกว่านะ คอมที่ผมใช้ตัดต่อคลิป สี่ เค เพราะถ้าเกิดใช้คอมรุ่นเก่าที่อันนะโอ้โห กว่าจะตัดเสร็จใช้เวลาค่อนข้างจะนาน เนี่ยพอมาเปลี่ยนคอมอัปเกรดคอมขึ้นมานะตัด สี่ เค แป๊บเดียวนะไม่ถึง render นี่ประมาณสัก สิบนาทีเสร็จ ถ้าเป็นคอมตัวเก่านะโอ้โห สี่ เค นี่ render นี่ประมาณสาม สองสามชั่วโมง <laughs> นะกว่าจะอัปเดตกว่าจะอะไรช้ามากนะกว่าอัปเกรดมามันไวนะก็มีเวลาเพิ่มเนาะ เพราะฉะนั้นนะผมนะก็คลิปนี้ก็มาเล่าให้สู่กันฟังเฉยๆไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อต้องไปลองเองนะมันต้องลองบูชาเอง นะผมบอกเลยว่าผมเป็นคนอาภัพดวง การเกี่ยวกับเงินด้านอะไรไม่มีเลย ไม่มีนะเกิดมาอาภัพทุกอย่างนะครับไม่ว่าทุกเรื่องไม่เคยมีเรื่องดีๆกับเขาเลยใช้ชีวิตลำบากมากตั้งแต่วัยรุ่นจนโตมาจนมาเจอ พระหลวงปู่ทิมใช่ไหมจนบูชาเนี่ยพระเราบูชาถูกทางเราเชื่อศรัทธาจริง มันก็จะได้แบบนี้นะผมนะจะได้แบบนี้เราก็จะมีกินมีใช้ไม่ขาดมือเนาะ ก็ นะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความเชื่อ ก็ไม่ต้องเชื่อผมนะครับไม่ต้องเชื่อ ลองดูแล้วกันลองลองใช้ดูเนาะ ถ้า ยังไม่เจอยังไม่ถูกใจไม่อะไรก็ต้องอดทนนะต้องอดทนใช้ไปก่อนนะอาราธนาบ่อยๆเดี๋ยวพอถึงดวงท่าน มันนั่นเดี๋ยวเขาจะจะหนุนท่านเองแหละนะครับก็ลองบูชาดู ก็คลิปนี้ก็เล่าสู่ฟังแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ